สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ผมก็ได้พากาโต้แล้วก็บัตเตอร์นะครับมาเที่ยวที่บิ๊กซีนะครับ
ดูได้ยังครับ
ซึ่งตอนแรกตั้งใจว่าจะพามาซื้อของเล่นให้คนละชิ้น 2 ชิ้นนะครับ
ดูเรื่องไหมครับ
แต่ในขณะที่เราเดินเล่นอยู่นะครับ แล้วก็เดินผ่านโรงหนังนะครับ เหลือบไปเห็นโปรแกรมหนังนะครับที่จะฉายเห็นว่ามีเรื่อง Transformer นะครับ ก็เป็นหนังที่เด็กๆทั้งสองคนนะครับ ชื่นชอบในตัวละครอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไปกดซื้อ ตั๋วชมภาพยนตร์นะครับ หลังจากที่กดซื้อตั๋วเสร็จนะครับ เราก็เดินมาซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ เพื่อที่จะไปทานในโรงภาพยนตร์นะครับ ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าการดูภาพยนตร์ในโรงของทั้งสองคนในครั้งนี้นะครับเป็นการ
เดินตามพี่โต้เลยครับ
ชมภาพยนตร์ในโรงเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับ เราก็เข้าห้องน้ำนะครับทำธุระส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อ ไม่ให้เสียอรรถรสนะครับ ในระหว่างที่ชมภาพยนตร์นะครับ บรรยากาศในการดูหนังในโรงนะครับ ทั้งกาโต้แล้วก็บัตเตอร์ก็ happy ดีนะครับ รู้สึกว่าไม่ ตกอกตกใจหรือว่า
ครับสนุก
หวาดกลัวแต่อย่างใดนะครับ หลังจากที่ดูเสร็จนะครับ ทั้งสองคนก็ออกมานะครับ แล้วก็พูดคุยกันว่า ชอบฉากไหนชอบตัวละครใดนะครับ อย่างพี่กาโต้ครับก็จะชอบตัวละครหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นตัวบับเบิลบีนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่มีสี
หนูชอบตัวไหน
เหลืองนะครับ เหมือน
บับเบิลบี
มีฉากหนึ่งเหมือนเขาตายไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ส่วนน้องบัตเตอร์นะครับก็จะชอบตัว ออปติมัสพาร์เมอร์นะครับมากเป็นพิเศษนะครับ หลังจากที่เราลงมานะครับที่ชั้นหนึ่งของ Big C นะครับ เด็กๆก็เดินดูของเล่นนะครับ เพื่อที่จะ
ซื้ออะไรกัน
เลือกซื้อของเล่นตามที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ก็เดินดูรอบ2รอบนะครับ แต่ก็เหมือนว่าจะไม่ได้ ถูกใจของเล่นร้านนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยพูดคุยกันว่า
อยากได้อะไรครับ
งั้นเราไปดูที่อื่นดีไหมอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมเองก็ตั้งใจว่าจะ แวะดูโฮมเพื่อที่จะซื้อของใช้ภายในบ้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้างในน่าจะมีของเล่นให้กับเด็กๆนะครับ ได้เลือกซื้ออยู่เหมือนกันนะครับ ก็ออกมาจากบิ๊กซีครับ แล้วเราก็ขึ้นรถไปนะครับ ก็เดินทางนะครับจากบิ๊กซีนะครับ ไปถึงดูโฮมนะครับ ซึ่งเราก็หาที่จอดรถอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็ตั้งใจไปซื้อของเล่นให้เด็กๆก่อนนะครับ ซึ่งบัตเตอร์ก็ได้ของเล่นที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ ผมเองก็ซื้อชั้นวางของนะครับ เพื่อเก็บของให้กับเด็กๆนะครับ หลังจากที่ซื้อของเสร็จนะครับ รอจ่ายตังค์นะครับ <laughs> พี่กับน้องก็ไปนั่งรอนะครับ คุยกันเล่นที่ก่อนที่ถึงประตูทางออกนะครับ เราก็ออกจากดูโฮมนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ เด็กๆก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยกันพอสมควรแล้วในวันนี้นะครับ ก็เป็น วันหนึ่งนะครับที่มีความสุขที่ได้พาเด็กๆทั้งสองคนไปเปิดประสบการณ์ในการดูหนังในโรงในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกแฮปปี้แล้วก็มีความสุขเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ทำให้เด็กๆประทับใจนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม